ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวอย่าลืมขึ้นไปจุดชมวิวแหล่งมรดกธรณีผาสุดแผ่นดินอุทยานแห่งชาติป่าหินงามกันนะคะ หลายคนยังไม่รู้จักแหล่งมรดกธรณีขออธิบายสั้นๆแบบนี้นะคะธรรมชาติได้สร้างสรรค์แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามขึ้นมากรมทรัพยากรธรณีก็ได้เข้าไปสร้างข้อมูลเชิงวิชาการโดยแบ่งประเภทของแหล่งธรณีวิทยาออกเป็น7ประเภทถ้าแหล่งธรณีวิทยาผ่านเกณฑ์ที่กำหนดได้ก็จะถือว่าเป็นแหล่งมรดกธรณีที่มีคุณค่าเชิงวิชาการซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าความน่าสนใจให้กับแหล่งท่องเที่ยวและถือเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์สินค้าการท่องเที่ยวแบรนด์ใหม่ลงสู่วงการท่องเที่ยวกันค่ะ รู้ไหมคะว่าทิวเขาที่ราบสูงแผ่นดินอีสานคือแผ่นอนุทวีปที่มีชื่อว่าอินโดไชน่าส่วนฝั่งตะวันตกของประเทศไทยมีชื่อว่าแผ่นอนุทวีปฉานไทยทั้งสองแผ่นอนุทวีปได้เคลื่อนที่มารวมกันในยุคของไดโนเสาร์เมื่อประมาณ250ล้านปีหลังจากนั้นแผ่นดินอีสานได้มีการสะสมตะกอนทรายทรายแป้งดินโคลนและถูกกัดกร่อนอย่างต่อเนื่องจนมาถึงประมาณ65ล้านปีเกิดเทือกเขาเอเวอเรสต์จากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ทำให้แผ่นดินในประเทศไทยได้รับอิทธิพลแผ่นอนุทวีปอินโดไชน่าฝั่งอีสานเกิดการยกตัวเป็นที่ราบสูงจนถึงในปัจจุบันและแหล่งมรดกธรณีผาสุดแผ่นดินนี้เองก็คือขอบของที่ราบสูงฝั่งอีสานเมื่อท่านไปเที่ยวชมจะได้พบหลักฐานของพลังของการยกตัวเป็นที่ราบสูงอีสานที่ยิ่งใหญ่และยังได้ชมวิวฝั่งอนุทวีปฉานไทยฝั่งตะวันตกซึ่งส่วนใหญ่เป็นหินปูนได้แก่จังหวัดลพบุรีเพชรบูรณ์อีกด้วยค่ะ จากความรู้ของนักธรณีวิทยาทำให้เราคลายสงสัยลักษณะรูปร่างแปลกตาในลักษณะของหินซึ่งไม่น่าจะเกิดบนที่สูงได้จากการกระทำของน้ำอย่างเช่นกุมภลักษ์หรือพอตโฮลที่โดนกัดกร่อนอยู่บนหน้าผาแนวรอยแตกหรือริ้วรอยของทางน้ำไหลเมื่ออดีต
สำหรับที่นี่จะแตกต่างจาก ภูทอกหรือที่บริเวณที่เป็นหินสามวาฬเนี่ยในขณะที่มันยกตัวมันจะมีการโก่งตัวพอโก่งตัวปุ๊บมันจะเกิดลักษณะรอยเลื่อนรอยร้าวต่างๆซึ่งรอยแตกตรงนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดทำให้การเกิด พบว่ามันมีลักษณะเป็นรอยแตกเป็นร่องแตกด้านบนที่เราเจอนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีลักษณะพิเศษบนบริเวณนั้นคือ เราจะเห็นว่า ที่เป็นลานหินแข็งเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีหลุมกลมๆเลยนะครับอันนั้นเราจะเรียกว่ากุมภลักษณ์หรือพอโทเป็นปรากฏการณ์ที่บ่งบอกได้ว่าสมัยก่อนบริเวณนั้น มีช่วงน้ำหลากเนี่ยน้ำจะไหลแรงเร็วมากแล้วก็เร็วมากพัดพาเอากรวดทรายมาขัดสีบนบริเวณ หน้าผิวดินจนกระทั่งเป็นหลุมลึกนะครับหลังจากนั้นระดับน้ำ ก็ลดลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ ชุดหินโคราชมักจะเป็นหินทรายหินดินดานแต่ทางใต้เนี่ยจะเป็นหินปูนอยู่หินปูนแบบเดียวกันที่พบกันในสระบุรีนะพวกนี้หินปูนเนี่ยมันละลายน้ำได้นะเพราะมีแร่แคลไซต์ แล้วก็ที่สำคัญมันมีระบบรอยแตกเหมือนกันโดยเฉพาะรอยแตกในแนวดิ่งนอกจากนั้นก็ยังมี รอยต่อของชั้นหินนะครับซึ่งมันทำให้เกิดช่องว่าง3ทิศทางเลยเวลาที่ฝนตกลงมานะครับ บริเวณใดของหินปูนที่มันมีรอยแตกรอยร้าวเยอะตรงนั้นก็จะเกิดการละลายกัดพังเกิดเป็นถ้ำเล็กๆแล้วพังลงไปไอ้ส่วนที่เราเห็นนะเป็นส่วนที่หลงเหลือนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าบางส่วนจะเหมือนกับเสาเฉลียงด้วยซ้ำนะครับอันนั้นเป็นส่วนที่มันแข็งแรงกับเพื่อนที่อยู่นะครับ การอนุรักษ์ในพื้นที่นี้ก็อาจจะคล้ายๆแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆแต่ว่าโดยเฉพาะบริเวณนี้นะครับ หินมันมีรอยแตกรอยร้าวเยอะ อันนี้อาจจะต้องเพิ่มหน่อยห้ามไม่ควรจะปีนป่ายขึ้นไปไม่ควรจะทำเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรที่อยู่ใกล้เคียงหรือทำให้เกิดการสั่นสะเทือนพวกนี้นะครับนอกจากนั้นก็เป็นตามระเบียบ มาตรฐานการท่องเที่ยวทั่วไปนะคือไม่ควรเดินออกนอกเส้นทางไม่ควรไปทุบไปเคาะอะไรพวกนี้รวมทั้งเก็บหินออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ควรจะปฏิบัตินะครับ
งานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ของกองธรณีวิทยาและกรมทรัพยากรธรณี เราก็ได้เอาข้อมูลพื้นฐานที่เรามีอยู่เยอะแยะแล้วเกี่ยวกับด้านแหล่งธรณีวิทยานะคะ หรือเราที่เราเรียกว่า Geosite เนี่ยค่ะมาประยุกต์ใช้พัฒนาว่าแหล่งธรณีวิทยาที่มีความสวยงามต่างๆนั้นน่ะสามารถทำประโยชน์หรือมีคุณค่าอะไรบ้าง มีการเชื่อมโยงกับข้อมูลด้านใดบ้าง ก็จะทำให้เกิดคุณค่าของแหล่งธรณีวิทยานั้น ก็ยกระดับแหล่งธรณีวิทยาให้เป็นแหล่งมรดกธรณี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยพยายามผลักดันและขับเคลื่อนให้งานทางด้านธรณีวิทยา วิชาการธรณีวิทยาสามารถมาเชื่อมโยงกับชุมชน และก็วิถีชุมชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งของแหล่งมรดกธรณีนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Geo Heritage
แหล่งมรดกธรณีผาสุดแผ่นดิน เพิ่มมูลค่าแหล่งท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจ ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน